อานาปานสติเนี่ย อ่ะใหม่ๆเนี่ยฝึกใหม่ๆเนี่ย จะแวบไปไหลไปกับความคิด คนก็จะท้อ แต่ที่จริงการ การเห็นเนี่ย การเห็นความคิดกับเห็นลมเนี่ย นะ ถ้าดูไปดูมาเนี่ยนะ เราอย่าไปเร่งเอาผลมันไง คนเราก็อยากสงบ การอยากสงบนี่แหละความอยากตัวนี้แหละมันจะเป็นตัวกั้นเป็นตัณหา หรือเป็นอัตตาเป็นตัวเป็นตนขึ้น มันก็เลยขวาง ทำให้เราทุกข์ ทำให้เราท้อ แต่ถ้าดูไป ไหลไปมันไหลไปเราก็จะเห็นเห็นไหมมันจะเกิดสติปัญญาความเห็นความฟุ้งซ่านนั่นแหละคือปัญญาขั้นต้น แล้วดูไปดูมากลับไปกลับมาเนี่ยนะ มันจะเกิดการเป็นนิสัย ถ้าดูไปเรื่อยๆเรื่อยๆกลายเป็นนิสัยหรือเกิดการความเคยชิน สร้างนิสัยขึ้นมา ดูลมไปด้วยดูความคิดไปด้วย การดูกายเนี่ยก็คือดูลม การดูจิตคือคือดูความคิด เห็นไหมต่อไปมันจะแบ่งกัน ครึ่งต่อครึ่งห้าสิบห้าสิบดูลมห้าสิบดูความคิดห้าสิบ นั่นแหละสมถะและวิปัสสนาถ้าดูเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ ดูไปถ้ามันติดลมเนี่ย เขาเรียกติดลม สติแนบอยู่กับลมละทีเนี้ยถ้ามันมันแนบอยู่เนี่ย มันจะเป็นอาการอีกอย่างหนึ่ง คือทุกข์ ทุกข์ในลมเนี่ย ทีเนี้ยสติเนี่ยถ้ามันแนบแนบอยู่กับลมแล้วไม่หนีไปไหนเนี่ย มันดูเองแล้วทีนี้มันเป็นเอง <laughs> อันนี้ก็ทุกข์อีกแหละเขาเรียกว่าเป็นอานาปานสัญญา คือเป็นเองดูเองแล้วทีนี้ทุกข์นอนไม่หลับ อย่างเงี้ย นอนลำบากมากบางทีเนี่ยสามสี่ห้าวันอาทิตย์หนึ่งเนี่ยไม่นอน นอนไม่หลับ หลับก็หลับแต่ตา แต่จิตไม่หลับ เรื่องของเรื่องเราก็จะเห็นทุกข์เป็นทุกข์อยู่ในลมหายใจ ลมหายใจนี่จะร้อน นะ จมูกนี่แสบเลยแหละ ปวดหัวตัวร้อนเหมือนป่วยอ่ะบางทีอยู่ดีๆก็ปวด บางอยู่ดีๆก็ร้อนขึ้นมาเหมือนเป็นคนเป็นไข้ อยู่ดีๆก็ปวด ต้นปวดนี้ปวดตูดมั่งปวดขามั่งปวดตัวมั่งปวดหัวเนี่ยหนัก ไปตรวจเลยไม่มีอ่ะ กินยาเนี่ยไม่มีหายปวดหัวนะ ก็จะโอ้นึกว่าตัวเองป่วย มันคนแน่นจุกหน้าอก ผลของอานาปานสติ เป็นใหม่ๆเริ่มเป็น โอ้ยจะหงุดหงิดอ่ะหงุดหงิดนี่เขาเรียกทุกข์ บางคนเนี่ยนอนไม่หลับเป็นสิบวัน สิบกว่าวันแทบเป็นบ้าตามเนื้อตามตัวเนี่ยเหมือนมีตัวอะไรอยู่ข้างใน ข้างหลังเนี่ย จะเหมือนคล้ายๆมีแผ่นอะไรบางๆอ่าตามไหล่เนี่ยตามไหล่ขึ้นไปตรงท้ายทอยเนี่ยจะเหมือนกับมีมียางยืดมีอะไรดึงอย่างเงี้ยนะ โดยเฉพาะไหล่ซ้ายเนี่ยเข้ามาถึงหน้าอกหน้าตรงหน้าอกเนี่ยจะมีเหมือนกับสายอะไรดึงไว้อย่างเงี้ยโยงใหญ่ไว้ ความรู้สึกนะ จะหนาแน่นมาก ฮะ หัวจะตึง นะ เผลอไปมากๆเนี่ยตาจะผ้ามัวด้วยเหมือนเหมือนมองอะไรก็ไม่ค่อยชัด นะ ลืมง่าย บางคนก็ทำไมเราเป็นอะไรอ่ะสมองเราเสื่อมหรือเปล่าเป็นอัลไซเมอร์หรือเปล่า ต้องอาศัยผู้รู้ละอาศัยครูบาอาจารย์ละ อ่าถ้าเป็นลักษณะนี้แล้ว คือมันพัฒนาขึ้นนะ บางคนจะกลัวเส้นเลือดในสมองแตก เพราะหัวมันตึงแล้วก็ปวดหัวปวดปวดฝ่ายเดียวด้วยนะ เหมือนตาจะกระเด็นเลยล่ะเหมือนเขาเรียกเป็น เป็นซีกหนึ่งอย่างเงี้ยอาศัยครูบาอาจารย์เนี่ย ดูอาการ ฮะ เป็นกำลังใจให้แล้วก็มาแนะนำ นี่ เป็นอย่างเงี้ย อานาปานสติเนี่ยมีผลต่อร่างกาย ถ้าเราดูลมมากๆไม่ใช่ว่าดูลมเฉยๆแล้วจะไม่รู้อะไรนะรู้สึกตัว ความรู้สึกตัวเนี่ยคือมันมีอะไรอยู่ในตัว มันจะไม่ยอมหนีจากตัวละแต่เนี้ยอยากคิดไปข้างนอกก็ไม่ไปละเพราะว่ามันทุกข์อยู่ข้างใน ฮะ ไม่อยากคุยกับใครไม่อยากเข้าใกล้ใครละตอนเนี้ย บางทีเนี่ยหายใจออกจมูกรูเดียว ใครเคยเป็นมั่ง อยู่ดีๆเนี่ยหายใจยังไงก็ออกรูเดียวรูนี้ไม่มีลมออกรูเดียว บางทีออกข้างนี้ข้างนี้ไม่มี เอาละทีเนี้ยหนักๆอยู่ที่จมูกด้วย ปากชาหน้าชา นะ ดูมากๆเข้าเนี่ยหัวตึงเข้าคิดอะไรไม่ออก คิดไม่ออก ลืมง่ายคิดไม่ได้ นะ บางทีคนมาหาเนี่ยคนรู้จักกันเห็นหน้าอยู่จะคิดชื่อไม่ออก <laughs> นี่คือผลเริ่มได้ผล